แต่เรายังเป็นเพื่อนกัน ผมกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผมศรัทธาเขา อย่างน้อยเป็นรุ่นน้องธรรมศาสตร์ผมพูดภาษาอังกฤษดีกว่าผมเยอะ ฮาร์วาร์ด เอ็ม ไอ ที ผมเห็นแต่แผนที่ครับ เขาจบมา ผมจะมีความสุขถ้าสภาแห่งนี้เลือกพิธา พิธาก็ไปทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีไปที่ฝรั่งเศสไปจับมือกับประธานาธิบดีมาครง ไปจับมือกับนายกรัฐมนตรีแคนาดาทรูโด ไปสีเจิ้นผิงไปเจอผู้เฒ่าไบเดน มันสง่างามนะครับ รับรองไม่เดินหลงธงชาติแน่นอน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ ผมพูดสั้นๆพรรคเพื่อไทย แน่นอน เอฟ ซี พวกเรามีเยอะ เรามี คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเศรษฐาทวีสินชัยเกษมนิติสิริแต่เที่ยวนี้ ครั้งนี้ณเวลานี้ ต้องเปิดโอกาสให้น้องผมคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีเงื่อนไข ผมจึงกราบเรียนไปทางสมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นซีกวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร ปัญหาบ้านเมืองยาเสพติด ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาสินค้าเกษตรตกต่ำปัญหาไฟฟ้าเรื่องแก๊สปัญหาต่างประเทศปัญหาสังคมต่างๆเดี๋ยวนี้ไม่มีการแก้ไข ต้องการได้รัฐบาลด่วนที่สุดเมื่อวานเราตั้งญัตติเรื่องสะพานพังภาพที่ลาดกระบัง อยากได้นายกครับ ต้องเคารพเสียงที่เขาได้มาจริงๆด้วยความเคารพ ผมฝากไปหาพี่ๆเพื่อนๆทางวุฒิสภาครับ ผมเคารพท่าน ท่านมาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ความศรัทธาจะเกิดขึ้นหรือไม่อยู่ที่การกระทำครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ดีสมาชิกวุฒิสภาก็ดี พี่น้องประชาชนจะให้ความศรัทธาหรือเปล่าอยู่ที่การกระทำวันนี้ครับ ว่าท่านจะเดินอย่างไร แต่ขอยืนยันกับท่านประธานรัฐสภาว่าทางพรรคเพื่อไทย ยินดีจะสนับสนุนน้องชาย คุณพิธาซึ่งเป็นนายกจะเรียกน้องชายก็คงไม่ได้ ขอสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบครับ คุณวุฒิไม่ต้องพูดถึง การศึกษาไม่ต้องพูดถึง อายุเหมาะๆอายุสี่สิบปีเนี่ยผมสี่สิบปีมาก่อน รู้ว่ามันเร่าร้อนครับ ไปไหนไม่เหนื่อย แต่เดี๋ยวนี้มากกว่าสี่สิบปีนิดหน่อย แต่มันสมองบางทีก้าวหน้ากว่าสี่สิบปีครับ เรามาจับมือกันเราเป็นข้าวต้มมัด ที่ตอกประชาชนหมุน และขอเรียกร้องไปทางสมาชิกรัฐสภา ผมจะไม่พูดมากไปกว่านี้ครับ เราจะไม่พูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งจะต้องแก้ไข ไม่มีที่ไหนในโลกหรอกครับที่สองสภามานั่งประชุมกันและเรื่องนายกรัฐมนตรีอย่างนี้ ก็ผ่านไปครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายที่ท่านจะสร้างชื่อเสียง ให้แก่ท่านเองทั้งสองสภา ผมขอฝากก่อนสั้นๆครับ ผมเป็นกวีซีหรอก จัด TikTok ทุกเช้าครับประชาสัมพันธ์ซะเลย ขอสัญญาจะเลือกพิธาเป็นนายก ขอสมาชิกรัฐสภายกมือสนับสนุน ประชาชนเขาเลือกมานั้นเป็นทุน พิธาจะทำงานแทนคุณ ประเทศเอ่ย กราบขอบคุณครับ
คน